กัน เมื่อก่อนอันอันอันเมื่อกี้คือธรรมะคืออะไรใช่ไหม
อันนี้มาทำไม
อ่า มาอันนี้มาทำไม อันที่แล้วไงธรรมะคืออะไรไงพระปีนเสาไฟถามอันนี้มาทำไม มาทำไมก่อน เนี่ยเดี๋ยวกูด่ากูด่าเขาอย่างนี้เดี๋ยวเขาหาว่ากูด่ากูพูดเล่นๆนะกูพูดตามความเป็นจริงนะไม่ได้มีอะไรผิดเลยกูพูดทุกอย่างด้วยความเป็นจริงหลักสัจจะความจริงเลย ก็ทำจริงๆเอามาทำไม แล้วยังมีหน้ามาพูดอีกนะคนในรายการเขานั่งดูกันเนี่ยหลายคนก็ว่าท่านอย่างเงี้ยยังมีถามจำนวนเท่าไหร่ที่ว่า แน่ใจเหรอว่าจะเอาจำนวนถามจริงกูว่าทั้งประเทศก็ได้มั้ง ถ้าวัดจริงๆอ่ะ ยังมีกล้ามาหน้ามาถามอีกนะว่า จะกี่คนที่ว่าด่าเขาว่ากี่คนโอ้ยตายทุกคน ใช้คำว่าทุกคนเถอะอย่าใช้คำว่าหลายคนเลยกูว่าคุณหนุ่มกรรชัยใช้คำว่าหลายคนไงท่านถ้าเป็นกูตอบกูใช้ว่าทุกคนเลยท่าน ทุกคนไม่มีใครเข้าท่านทุกคน คนในประเทศก็มีการถามนะแล้วคนในประเทศมีกี่คนหกสิบล้านคนแล้วเขาด่ากี่คนทุกคนท่าน กูรับประกันว่าทุกคน อ๋อเว้นไว้หนึ่งคือพระปีนเสาไฟ เพราะก็เป็นพวกกันนี่เป็นเพื่อนกันเป็นพระเพื่อนพระแพงกันไงก็ต้องเข้าข้างกันเป็นเรื่องปกติ อย่าเดี๋ยวกูไปแขวะ ไปพูดถึงพระปีนเสาไฟเดี๋ยวกลับมาเล่นกูใหม่อีกตอนนี้อุตส่าห์เงียบไปแล้วกูก็หาเรื่องกันเนี่ย มาทำไม กูฝากพวกมึงไปถามท่านหน่อยนะตอนท่านไลฟ์สดอ่ะ มาทำไม วลีใหม่นะไม่ใช่ธรรมะคืออะไรแล้วนะมาทำไม มึงช่วยเอาวลีเนี้ยวลีเด็ดตอนเนี้ยไปปั่นหน่อย เมื่อก่อนนี้กูเห็นมึงปั่นกันจังเลยนะธรรมะคืออะไร ตอนนี้ช่วยกรุณาปั่นใหม่มาทำไม โอ้ยกูฮามาก พระรูปอื่นดีหมดเลยนะพระมหาสมบูรณ์น่ารักมากสงบเสงี่ยมนิ่งมากกูเห็นหน้าท่านครั้งแรกกูรู้สึกแบบโอ้ยน่าศรัทธาจังเลยพระแบบนี้ แล้ววันนี้กูเพิ่งเคยเห็นพระมหาวัฒนาวันแรกเหมือนกันก่อนหน้านี้กูก็ไม่ค่อยชอบท่านนะที่ท่านด่ากูบาปสิบแปดประการแล้วตามด่ากูไม่เลิกแต่วันนี้กูเห็นตัวจริงท่านท่านเรียบสงบมากมีความเมตตาพอสมควรแล้ววันนี้ท่านก็ยอมรับว่าหลายๆอย่างมันก็มี มันก็มีไม่เป็นไรมันก็มีปัญหาจริงๆ
บกพร่อง ก็บก
ท่านก็พูดแล้วท่านก็ท่านก็ยอมรับด้วยนะว่าเออบางอย่างบางทีเนี่ยท่านก็พูดแรงไปตำหนิแรงไป อาจารย์พอเวลาท่านอาจารย์อาจารย์ได้ยินท่านพูดคำนี้นะ อาจารย์แทบอยากจะลงไปก้มกราบท่านเลยว่าแบบนี้แหละท่านแบบนี้แหละเป็นพระที่เป็นเนื้อนาบุญแก่ผมเป็นผู้ชี้โทษแก่ผมจริงๆเป็น เป็นการสำรวมเป็นการทำคืนต่อธรรมอาจารย์แทบจะน้ำตาไหลเลยที่ท่านพูดออกมาว่าเออบางทีเราก็ก็ตำหนิเกินไปหรืออะไรอะไรจำไม่ได้ท่านพูดว่าอะไรว่าจำไม่ได้
เอ่อเหมือนแบบว่า บกพร่องเออเหมือนเรื่อง
อาบกพร่อง
แบบว่า
อ่าตัวท่านเองก็ยังมีความบกพร่องในการแบบออกสอนหรือการตำหนิแบบนี้อยู่อย่างเงี้ยกูฟังคำนี้นะกูแบบใจกูชื้นขึ้นมาเลย
เออ ใช่ใช่
จริงกูแบบกูเห็นถึงความเมตตาในขณะนั้นเลยว่าโอเคท่านไม่ได้มีอัตตาตัวตนเลยท่านต้องการจะให้ ให้ความเห็นผิดเนี่ยมันแก้ได้รับการแก้ไขกูยอมเลยแบบนี้กูศิโรราบเลย เออกูยอมเลยเดี๋ยวกูนัดแล้วนี่เดี๋ยวก็กูเขาหาเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วเดี๋ยวกูจะนัดท่านแล้วกูจะเข้าไปกราบท่าน ก็ตอนนี้จะมีสองรูปก็คือพระมหาวัฒนาปทเก้ากับพระอาจารย์สมบุญไปแน่นอนพระอาจารย์สมบุญที่วางแผนไว้นานแล้วแต่ว่า ไม่เจอกันเวลาไม่ตรงกับพระท่านจะไปอินเดีย กูถึงบอกแล้วไงสองรูปเนี่ยถ้าอยู่ในรายการทุกอย่างจะดีมากไม่ต้องเอาสีสันอะไรมาก็ได้แหมเป็นสีสัน สีอะไรอ่ะสีหมองละสิกูว่า ไม่ใช่สีสันนะสรรหาละสิกูว่า เออ สีสัน สันดานแล้วเนี่ยกูว่านะไม่ใช่สีสันธรรมดาแล้วสันดานด้วยสันขวานด้วยอันนี้ไม่ใช่ด่าพระนะ ไม่ใช่ด่าพระกูด่าต่อพฤติกรรม เดี๋ยวจะหาว่ากูด่าพระอีก มาทำไมอ่ะ สองรูปพอแล้วด้านละสองพระสองรูปกูสองรูปฆราวาสสองรูปฆราวาสสองคน จบ รายการจะออกมาสวยมากจะออกมาดีมาก จะออกมาเกิดประโยชน์มาก แล้วถ้าให้พระรูปนี้เป็นผู้นำนะกูฮากูบอกให้ นี่เขาแต่งแต่งตั้งเป็นหัวหน้าเอเวนเจอร์ป่ะเนี่ย เป็นหัวหน้าเอเวนเจอร์ป่ะเนี่ยกูอยากรู้มากเลยถ้าเป็นหัวหน้าเอเวนเจอร์นี่กูขำกากเลยนะ
น่าจะอยู่น่าจะแต่แต่ชื่ออยู่ท้ายน่าจะไม่ใช่
ชื่ออยู่ท้ายแต่กูว่าน่าจะเป็นหัวหน้าทีมอะนะ หัวหน้าทีมเรื่องอเวนเจอร์ไม่เกี่ยวกับพระอาจารย์สมบูรณ์นะตัดพระอาจารย์สมบูรณ์ออกไปท่านเป็นครูบาอาจารย์ในฐานะที่คู่ควรต่อการเคารพสักการะแต่วันนี้เหมือนท่านมาอยู่ผิดที่ผิดทางไปหน่อยเท่านั้นเอง คือจริงๆท่านมาอยู่ถูกที่แหละ ผิดคนจริงๆรายการเนี่ยควรเชิญพระมหาวัฒนากับพระอาจารย์พระอาจารย์สมบูรณ์แค่นี้พอแล้วอันนี้ถูกที่ถูกทางแต่คนที่ผิดที่ผิดทางมันคิดเอาว่าใคร อ่าสองรูปเนี้ยถูกที่ถูกทางเลยอ่าแต่มีรูปหนึ่งไม่ถูกต้องไม่ถูกที่ถูกทางมาผิดที่ผิดทางผิดฝาผิดตัว จีวรคนละสีกูบอกกูบอกเลยจีวรคนละสี ไม่เข้ากันเลยจีวรสีหนึ่งสังฆติสีหนึ่งสบงสีหนึ่ง อ่าแต่วันนี้จีวรกับสบงจีวรกับสังฆติเนี่ยสีเดียวกันแต่กูดูแล้วสบงเนี่ยน่าจะจะคนละสี น่าจะมีสบงเนี่ยสีแตกออกไปสีหนึ่ง เข้ากันไม่ได้ โอ้ยกูงงอะไรพูดอะไรไม่ได้มีเป็นอาจเป็นธรรมเลยไม่ได้มีอะไรเป็นเหตุเป็นผลสักอย่างไม่ได้มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายพระมหาวัฒนาพูดเป็นอาจเป็นธรรม ถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า พระมหาพระอาจารย์มหา สมบูรณ์พูดเป็นอาจเป็นธรรมนาคนี่ยิ่งพูดเป็นอาจเป็นธรรมใหญ่เลย โอ้ยอะไรอีกอันหนึ่งพูดอะไรพูดไปเรื่อยเปื่อยมาตั้งคำถามกูอยู่ได้ศีลแปดมีอะไรบ้างพูดภาษาบาลีออกมาเลยท่องให้ฟังหน่อยทำไมกูต้องท่องให้ฟังมาให้กูท่องทำไมเนี่ยเหมือนแบบอ่าเด็กนักเรียนท่องสู่ครูให้ครูฟังหน่อยจ้าซองหนึ่งซองซองซองสี่ซองซองหกซองสี่แปดสองห้าสิบซองหกสิบเพื่อ จะให้กูท่องเพื่อ ไม่ได้มีประโยชน์สุดท้ายกูก็ต้องท่องแต่กูไม่ท่องบาลีกูท่องไทยเพราะอะไรเพราะอะไรกูถึงท่องไทยง่ายๆเพราะพวกมึงจะได้รู้เรื่องด้วย กูท่องบาลีจะมีประโยชน์อะไร พวกมึงฟังไม่รู้เรื่องมึงจะได้รู้ว่าศีลแปดมีอะไรบ้าง ไล่กูมานั่งท่องบาลีปานาติปาตาเวลามณีอดินาทานาเวลามณีอภรมจาเวลาเวลามณีมุสาวาทาเวลามณีสุราเมรยมัชฌพาเวลมณี อุจจาสยรมหาสยนาเวรมณีนัจจคีตวาทิตวิสูกทัศนามาลาคันทวิเลปนะทารณะมันดนะวิภูสรฐานาเวรมณี เนี่ยทำไมกูท่องไม่ได้ อุจจาสยนมหาสยนาเวรมณีข้อสุดท้าย กูท่องได้หมดทำไมกูจะท่องไม่ได้กูท่องยังได้สี่สิบนู่นน่ะ มึงลืมไปหรือเปล่าว่ากูกำลังจะบวชนะ ก่อนหน้าก่อนหน้านี้กูจะบวชกูท่องศีลกูต้องท่องศีลสิบได้เพราะอะไรเพราะการจะบวชศีลสิบต้องบวชเป็นเณรก่อน และข้อมาลาคันทวิเลปนะมันจะแบ่งเป็นสองข้อ ถ้าเป็นศีลแปดเนี่ยมันควบกันเลยอยู่ในข้อเจ็ดข้อเดียวแต่ถ้าเป็นศีลศีลของสามเณรเจ็ดกับแปดจะแยกออกจากกัน อุจอานาลาคันทวิเลปนะทารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีมันจะนับจากนัจจคี นัจจคีตวาทิตวิสูกทัศนานี่ข้อหนึ่งแล้วก็มาลาคันทวิเลปนะนี่อีกข้อหนึ่งแต่ถ้าศีลแปดเนี่ยเอาสองข้อนี้รวมกันเลย แล้วเท่ากับว่าสามเณรแบ่งออกไปอีกข้อหนึ่งจะเท่ากับว่าเป็นเก้าข้อจากแปดจะเป็นเก้าบวกอีกหนึ่งคืออะไรห้ามรับเงินรับทอง นี่ จึงเป็นสิบข้อสำหรับศีลสามเณรทำไมกูจะไม่รู้ โอ้ย ตลกให้กูมานั่งท่องศีลแปด เป็นเด็กอนุบาลเลยกูรักษาศีลแปดมาจะปีนึงแล้วเนี่ยถ้ากูท่องศีลแปดไม่ได้กูจะรักษาได้ยังไงคำถาม พระอุเทนเนี่ย กูมางานศพเนี่ยกูได้มีโอกาสเจอพระพระที่เป็นเหมือนพระพี่เลี้ยงกูสมัยกูบวชพระตอนอายุยี่สิบสี่ ชื่อพระ กูก็จำชื่อท่านไม่ได้ดูสิ เจอกันก็ยังจำหน้ากันได้ยังทักกันอยู่ แล้วท่านก็ติดตามกูอยู่ว่าพระมหาอุเทนด่ากูทำไมท่านแบบโอ้ท่านแบบท่านก็ออกหน้ารับแทนกูไง ประเด็นออกตัวแรงเหมือนกัน แล้วท่านก็บอกว่าแต่ว่าโอ้ยเราแบบเราผิดหวังมากเลยเราแต่เราชอบนะหนังสือแกเขียนดีมากเราติดตามหนังสือแกมาตั้งแต่ไหนแต่ไร พรรษาน่าจะใกล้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 เคียงกับคนที่เขาเป็นนาคหลวงไง บอกเราไม่คิดเลยว่าท่านจะด่าได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย อาจารย์ก็บอกอ๋อตามนั้นน่ะแต่คุณแพรรี่ก็แนะนำว่าให้อาจารย์เข้าไปกราบท่านหน่อย อาจารย์จะทำตามนะสัตบุรุษแนะนำอาจารย์และอาจารย์เห็นแล้วพิจารณาแล้วว่าดีไม่ควรถือโทษโกรธเคืองหรือมีอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิกิเลสตัณหาต่อกันเดี๋ยวอาจารย์ก็จะนัดเข้าไปกราบท่าน ไม่มีอัตตาเลยท่านจะด่าอาจารย์ขนาดไหนก็ตามถ้าเห็นว่าเป็นการชี้โทษเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์อาจารย์ยินดีและเต็มใจในการเข้าไปกราบท่านได้ไม่ติดข้องหมองใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะใครก็ตาม แต่อีกรูปหนึ่งมาทำไมกูอยากรู้แค่นี้มาทำไม มาทำไมก่อนในเมื่อตอบกูไม่ได้ว่ามาทำไมกูก็ไม่ไปหาแค่นั้นแหละ ดีดีวันนี้เป็นประโยชน์มากยิ่ง ยิ่งเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้อาจารย์สอนธรรมะต่อไปได้ดียิ่งขึ้นแล้ววันนี้อาจารย์มีกำลังใจในการเผยแผ่พระสัทธรรมคำสั่งสอนได้มากขึ้นแล้ววันนี้มันเป็นความสมัครสมานสามัคคีลงกันได้อย่างดีเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำ ใน ในในพระภิกษุสองรูปอย่างเงี้ยที่มาในวันนี้ที่มันได้เหมือนเคลียร์ใจกันและอาจารย์มีโอกาสในการชี้แจงเจตนาของตัวอาจารย์เองแล้วท่านก็พยักหน้ารับว่าเออถ้าเป็นอย่างนี้ได้อย่างเงี้ยอาจารย์แบบดีใจวันนี้อาจารย์ดีใจและอาจารย์แช่มชื่นในหัวใจมากแม้จะออกมาจากรายการก่อนก็ตามอาจารย์รู้สึกปีติยินดีกับการได้เข้าไปคุยไปสนทนาธรรมกับพระสองรูปนี้ อ่าเดี๋ยวกูก็โดนทัวร์ลงอีกอะไรอาจารย์พระมีสามรูปสามรูปกูก็ไม่ได้เถียงนี่ก็มีสามรูปจริงแต่กูมีโอกาสกูดีใจที่ได้เจอพระสองรูปนี้ไง แต่มีสามรูปนะแต่กูดีใจที่กูได้เจอพระสองรูปนี้ แค่นั้นเลยกูดีใจมากกูปลาบปลื้มปิติยินดีมากที่กูมีโอกาสในการมาเจอพระสองรูปนี้ อีกรูปมาทำไม อ่ะกูบอกบุญนิดนึงนักบุญทุนชาวบ้านอีกแล้ววันนี้ ใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์วันนี้วันสุดท้ายสำหรับกองบุญวัดพระบาทน้ำพุ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ อาจารย์จะปิดบัญชีไม่ใช่ปิดบัญชีจะปิดยอดวันนี้เพราะว่าต้องสั่งตัวเลขเพื่อ อ่าสั่งทำป้ายวันพรุ่งนี้เพราะวันพรุ่งนี้ไปเจอกันเซ็นทรัลพระรามสองนะ พรุ่งนี้เราจะไปรวมตัวกันที่เซ็นทรัลพระรามสองบ่ายสามโมงตรง จะเอาเงินล้านไปถวาย วัดพระบาทน้ำพุ หลวงพ่ออลงกตท่านเมตตามารับมันเป็นงานมุทิตาจิตท่านอาจารย์เนี่ยได้รับเชิญไปงานหมอบีเขาเชิญ
ตรงไปเลยนะครับ
ตรงไปเลยหมอบีเขาเชิญมาเราก็ไปพรุ่งนี้เราจะเจอหมอบีจะเจอพระอาจารย์อลงกตจะเปิดพระอาจารย์ชยสาโลลูกศิษย์หลวงปู่ชาพระสุภัทโทเราจะช่วยท่านในการเอาเงินไปสนับสนุนส่งเสริมท่านในการที่ท่านเนี่ยดูแลสังคมดูแลประชาชนดูแลคนป่วยติดเตียงเป็นโรคเอดส์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจารย์จะเอาเงินไปสนับสนุนท่าน อาจารย์รวบรวมจากพวกเราไปสนับสนุนท่านใครต้องการร่วมบุญตอนนี้มีอยู่สองกองบุญนะวัดพระบาทน้ำพุปิดวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จัดทำงานศพเสร็จอาจารย์จะไปเป็นเจ้าภาพเผาศพเขาเผาศพเสร็จปุ๊บอาจารย์กลับบ้านจะไปไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง จะบอกบุญได้ปิดไลฟ์สดอันนั้นก็ไม่รับแล้วใครต้องการร่วมบุญตอนนี้มีสองกองบุญหนึ่ง คือวัดพระบาทน้ำพุที่พูดไปแล้วสอง เจดี เจดี ทำทองคำหนักหนึ่งกิโลกรัมเพื่อสร้างเจดีย์วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะสร้างเจดีย์ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์ตามหลักคำสอนและสร้างเพื่อพระพุทธเจ้าด้วย อ่าพระธุดงค์กรรมฐานการสร้างเจดีย์ตามหลักคำสอนใครต้องการร่วมบุญอาจารย์ทำทองคำหนึ่งกิโลกรัมนะ ใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์ให้ไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุ A วงกลม S A T U แอส ไซ สาธุ ใครเข้าไปแล้วจะมีเมนูให้กดหน้าโทรศัพท์อ่านเมนูแล้วจิ้มเมนูได้เลยเมื่อจิ้มเมนูแล้วจะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ เข้าไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุ A วงกลม S A T U แล้วสามารถเลือกทำบุญได้เลยทำตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองตั้งใจในการทำตั้งเจตนาในการสละทรัพย์นั้นเพื่อละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจอันมีมลทินอย่าให้มีมลทินอย่าหวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาจะมีผลมากมีอานิสงส์มาก ตามนี้นะให้ตั้งใจใคร อยากทำทำร่วมกันตามเหตุตามปัจจัยและพรุ่งนี้เรามีนัดกันเจอกันที่เซ็นทรัลพระรามสองบ่ายสามพรุ่งนี้นะเซ็นทรัลพระรามสองบ่ายสามตอนเช้าช่วงเช้าอาจารย์จะมีบรรยายที่อื่นก่อนแต่บ่ายสามเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลพระรามสาม ไอ้เซ็นทรัลพระรามสองเซ็นทรัลพระรามสองบ่ายสามไปเจอหมอบีไปเจออาจารย์ไปเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเราจะถวายเงินล้านด้วยกันพรุ่งนี้วันนี้ไปวัดสวนแก้วมาวัดสวนแก้วแตกไปแล้วหนึ่งวัดวันนี้วัดแตกพระอาจารย์พยอมยังพูดเลยว่าตั้งแต่จัดวัดมามีวัดมาเนี่ยไม่เคยเจอวัดแตกขนาดนี้นี่วัดแตกครั้งแรกท่านบอก
ว่าแตกเป็นยังไงเนี่ยเพิ่งเห็น
อ่าวัดแตกเป็นยังไงพระพยอมบอกว่าเพิ่งเห็นวันนี้วันแรกว่าวัดแตกเป็นยังไง ห้างแตกก็มีแล้ววัดแตกก็มีแล้ว พรุ่งนี้เอาห้างแตกอีกรอบหนึ่งเซ็นทรัลพระรามสองไปเจอกัน ไปเจอครูบาอาจารย์ไปน้อมจิตไปน้อมใจไปฟังธรรมเพราะอาจารย์จะสนทนาธรรมเทศสอนธรรมเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่ง อาจารย์จะสอนธรรมะหนึ่งชั่วโมงครึ่ง อ่าเสวนาธรรมบนเวทีอาจจะมีโอกาสในการคุยกับหมอบีหรืออะไรยังไม่แน่ใจไปรอดูหน้างานอีกทีหนึ่ง ตั้งใจ
เขาจะให้อาจารย์ขึ้นทอดผ้าครับต้องลงแล้ว
อ่าได้แล้วเหรอ พระเพิ่งมาเนี่ย
จะให้อาจารย์ขึ้น
อ่าโอเคเดี๋ยวเดินไปอาอาจารย์ขอตัวนะไปแล้วเดี๋ยวเขาจะให้อาจารย์ขึ้นทอดผ้า อนุโมทนาทุกท่านทุกคนเด้อสาธุนะ